คิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะมาเล่นไหมอะไรเงี้ยตอนไปเล่นโคตรซิ่งก็เลยรู้สึกว่าสนุกแต่พอมาเล่นเรื่องนี้สนุกกว่าอีกว่าโคตรซิ่งก็ดึงเอาบุคคลในกระแสเข้ามามากมายแต่เรื่องนี้มาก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 มายมากมากเลยใครที่ผมเคยเห็นในโซเชียลหรือในกระแสอะไรต่างๆผมได้เจอในกองแกหมดเลยพี่พจน์อานนท์เนี่ยแกทำแบบนักสู้อ่ะเอาพี่เอาผมก็เอาด้วยอะไรเงี้ยก็คุยกับแจ๊ดมองหน้ากันเนี่ยเฮ้ยเขาเอาขนาดนี้เราก็ต้องเอาแล้วว่ะแต่พี่พจน์แกให้ความสำคัญกับตัวละครทุกตัวจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นความพิเศษเราอาจจะแข็งขืนในบางเรื่องเฮ้ยคอนเทนต์อย่างนี้เราไม่กล้าทำว่ะแต่พี่พจน์มันกล้าทำเว้ยมันเป็นลูกบ้าของแกมันเป็นลายเส้นของแกซึ่งเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือพจน์อานนท์ว่ะแต่แกสามารถที่จะดึงใจหลายๆคนมาเล่นด้วยกันมาไหมเหมือนชวนออกมาเล่นนอกบ้านกันอะแล้วทุกคนก็มานะมาเยอะผิดปกติอะอันนี้มันไม่ใช่พลังของเงินอย่างเดียวแล้วไม่ใช่ค่าจ้างเอาเฉพาะพี่หนุ่มกรรชัยอะเอาจริงถ้าไม่เล่นหนังอะค่าตัวเท่าไหร่นี่ยังไม่รู้เลยแกจะไปตัดได้ยังไงเพราะโหมันถ้าเป็นตะกร้านี่มันล้นมากเลยนะพี่บอกว่าผมเล่านิดเดียวเองแต่มันผ่านกระบวนการคิดในสมองของแกไงแกสามารถทำหนังออกมาเป็นเส้นเรื่องได้ยาวแบบเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยเขาเก่งกันนะเขาไม่ทอดทิ้งตัวละครเลยนะตัวยิบตัวย่อยแม้กระทั่งเอ็กต้าอะไรเงี้ยแกใส่ใจหมดแกลงหมดเลยอ่ะที่เป็นผมผมจะทำได้อย่างแกวะอะไรเงี้ยภาพที่แกเห็นในสมองแกแกอยากได้แบบนั้นถ้าไม่ได้อ่ะไม่ได้เอาใหม่การเอาใหม่ของแกมันได้ผลจริงๆว่ะหนัง comedy เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ลำบากมีคนมาให้ผมทำลายเส้นผมเป็น comedy ให้ผมทำตอนนี้ผมมองจริงผมไม่กล้าทำเลย แต่พอเราไม่เห็นโคกะโหลกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไปได้ว่ะเรื่องนี้สนุกแล้วเราก็คิดไม่ถึงอะว่าแบบพี่เอางี้เลยเหรอวะพี่ทำไมผมต้องแต่งตัวแบบนี้โอ้มันอย่างนั้นอย่างนี้นี่มันมีกระแสอยู่แกดึงมาเล่นหมดไม่แน่อีกหลายสิบปีเมื่อเราอยากจะค้นเรื่องราวยุคนั้นยุคนั้นนะอันนี้มันจะเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์เลยนะว่าเรื่องราวโคกะโหลกมันเกิดขึ้นในพศนี้แสดงว่าพศนี้มันมีการโคกะโหลกแล้วเว้ยคนที่อยู่ในหนังเรื่องนี้จะดังอยู่ในช่วง 6768 ใครบ้างวะทนายไพศาลทนายแก้วพี่หนุ่มกรรชัยป๋องกำพลนิกกี้นารากลุ่มเพื่อนๆเขาเยอะแยะไปหมดเลยบางซีนพี่คิดพี่เอางี้เลยเหรอวะโหขุดหลุมแบบอะไรเงี้ยดึกๆฝนตกอะไรลงไปแช่กันแบบอะไรต่างๆแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ง่ายเลยอะแล้วเรารู้สึกว่าอยากดูแล้วแล้วผมอยากดูอะคนดูก็ควรจะอยากดูเหมือนกันนะมันสนุกจริงๆมันจะเป็นตลกเรื่องเดียวเลยนะของปีนี้นะที่คนจะพูดถึงมัน